ดีค่ะ มาดูค่ะว่ารัฐสั่งอะไรมา
แผนปฏิรูปไม่ได้ต่างจาก
กล่องเบ้อเร่อเลยนะคะ สั่งอเมซอนนะ
ศาสตร์ของคสชเลยนะครับ
กล่องเบ้อเร่อเลยนะคะเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยนะคะ
ดูในแง่ เราก็จะพบว่า บุคคลที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการปฏิรูปประเทศเนี่ยนะครับ หลายท่านก็เป็น
แล้วเราเอาเสียงโทรศัพท์ลงก่อนนะคะ เพราะว่ารัฐดูการเมืองอยู่ร่างรัฐธรรมนูญ แก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ ฉบับประชาชน มาแกะพร้อมกันเลยนะคะ ว่าเป็นอะไรนะคะ เป็นอะไรสั่งอะไรมากล่องเบ้อเร่อเลยนะคะ นะคะ ถ้าขอยกกล่องลงข้างล่างก่อนนะคะ จะได้ยกขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ โอเคนะคะรัดลงยกลงข้างล่างแล้วนะคะ โอเคค่ะ แดนแดนแดนอะไรเอ่ยนะคะ มาม่านะคะ รัดสั่งมาม่ามานะคะ อันนี้เป็นมาม่า รสต้มยำนะคะ เส้นหมี่ เส้นหมี่รสต้มยำนะคะ หนึ่งกล่องนะคะ รับสั่งทั้งหมดเจ็ดกล่องนะคะ แต่วันนี้มาก่อน มาก่อนสามกล่องนะคะ รับสั่งทั้งหมดเจ็ดกล่อง อยู่เมืองไทยไม่เคยเอาเข้าปากเลยนะคะมาม่า แต่มาอยู่ที่นี่มันมันโอเคนะคะ มันแทนก๋วยเตี๋ยวได้นะคะ เราก็ใส่พวกเต้าหู้ปลาใส่พวกลูกชิ้นนะคะ มันง่ายดีนะคะ สำหรับหน้าหนาวนี่ยิ่งโอเคเลยนะคะ อันนี้เป็นมาม่า อันนี้เป็นมาม่าอะไร อันนี้เป็นมาม่าเอ่อ แกงเขียวหวานนะคะ นี่เป็นมาม่าแกงเขียวหวาน นี่เป็นมาม่าเส้นหมี่ต้มยำ นี่มาม่าแกงเขียวหวานนะคะ นะคะ นะคะมาม่าแกงเขียวหวาน นะคะ แล้วก็อีกกล่องหนึ่งนะคะ รับสั่งมาทั้งหมดเจ็ดกล่องนะคะ แต่วันนี้มาก่อน มาก่อน สามกล่องนะคะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นมาม่าต้มยำกุ้งนะคะ เส้นเส้นเส้นหมี่นะคะ เส้นเส้นมาหมี่นะคะ นี่เป็นมาม่าต้มยำกุ้งอย่างเผ็ดนะคะ เผ็ดมากนะคะ อันนี้อย่างเผ็ดมาก เผ็ดมากเลยนะคะ นะคะ นะคะ ได้มาทั้งหมดสามกล่องนะคะ ต้มยำกุ้งแบบเผ็ดมากเส้นหมี่ เส้นบะหมี่นะคะ แล้วก็มาม่าแกงเขียวหวาน นี่มาม่าเส้นหมี่ต้มยำนะคะ แล้วก็เหลืออีกสี่กล่องนะคะ ยังไม่มานะคะ เดี๋ยวถ้าสี่กล่องมาก็จะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ กล่องนี้ก็ สามสิบห่อนะคะ กล่องนึงจะสามสิบห่อ สามกล่องนี้ก็ประมาณสามสี่ สามสามเก้า เก้าสิบซองนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ โอเคค่ะ มาม่านะคะ มีประโยชน์นะคะ ที่เมืองนอก อากาศหนาวๆนะคะ ทานมาม่านะคะ แก้ขัดได้นะคะ เราก็มาตั้งไว้ที่เคล่าได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็คือมาม่านั่นเองนะคะ ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวรัฐจะมาแกะกล่องให้ดูนะคะ ว่าอันนี้เป็นมาม่าอะไร แป๊บหนึ่งนะคะ กล่องหนึ่งก็จะมีทั้งหมดสามสิบซองนะคะ สามสิบซอง นะคะ รัฐก็จะยกไปไว้ตรงทางขึ้นบันได นี่ก็เป็นมาม่า มาม่าต้มยำกุ้งนะคะ ชนิดที่เผ็ดมากนะคะ ออกใหม่นะคะ ต้มยำกุ้งที่เผ็ดมาก ลูกชายก็ชอบทานนะคะ บางครั้งนะคะ เขาก็ชอบทานเผ็ดๆนะคะ เป็นเส้นบะหมี่นะคะ ตัวนี้นะคะ โอเคนะคะ นี้ผ่านไปนะคะ นี้ผ่านไปวางไว้ก่อน อันนี้ก็เป็นมาม่าเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ให้ดู แกะให้ดูเลยนะคะ กล่องเราใช้หมดแล้วเราสามารถเอาไว้เป็นกล่องสำหรับส่งของได้นะคะ ไม่ต้องไปซื้อกล่องส่งของ นี่ก็เป็นมาม่าเส้นบะหมี่นะคะ อันนี้เป็นมาม่าแกงเขียวหวานนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ มาม่าแกงเขียวหวาน นี่ค่ะ กรื้นครัวรีนะคะ แกงเขียวหวานนะคะ โอเคนะคะ ผ่านไปนะคะ สาม สามสิบซองนะคะ ในนี้ทั้งหมดสามสิบซอง ทานข้ามปีเลยนะคะ สั่งทีหนึ่งนะคะ ทานข้ามปีเลย ไม่แพงนะคะ สั่งใน Amazon ก็ตกที่ประมาณ ตกที่ประมาณสิบแปดยูโรนะคะ บางกล่องบางบางบางรสเขาก็จะขายแพงนะคะ บางรสเขาก็จะขายเหมือนรสต้มยำอย่างเงี้ย รสเอ่อรสเส้นหมี่อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นเส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่ต้มยำนะคะ นี่เป็นเส้นหมี่อะไร ใช่ใช่ นี่เป็นเส้นหมี่รสต้มยำนะคะ เส้นหมี่รสต้มยำ แต่เส้นเส้นหมี่ฟูยังไม่มานะคะ อันนี้ก็สามสิบห่อเหมือนกันนะคะ ทานให้จุใจไปเลย สามสิบห่อ อันนี้ก็เส้นหมี่นะคะ วางไว้นี่ก่อนนะคะ ก็สะดวกสบายดีนะคะ ก็ตกประมาณกล่องละ เอ่อรัฐรัฐสั่งมาทั้งหมดเจ็ดกล่องนะคะเจ็ดกล่องรู้สึกว่าอยู่ที่ร้อยยี่สิบเอ็ดยูโรนะคะ ยี่สิบเอ็ดนิดๆแต่นะคะถ้าหารดูแล้วก็ตกประมาณถัวเฉลี่ยนะคะเพราะว่าบางรสเขาก็จะแพงนะคะเหมือนรสเส้นหมี่โฟอย่างเงี้ยค่ะเส้นหมี่โฟเส้นหมี่น้ำใสเส้นหมี่เอ่อต้มยำอย่างเงี้ยจะแพงนะคะอยู่ที่ประมาณสิบเก้ายูโรนะคะแต่ถ้าเราสั่งเยอะแบบนี้เรามาหารถัวเฉลี่ยดูก็ตกประมาณที่เอ่อไม่ถึงสิบแปดยูโรนะคะประมาณสักเอ่อ สิบเจ็ดจุดสามสาม นะคะตีง่ายๆว่าสิบแปดยูโรตัวเลขกลมๆนะคะก็อยู่ประมาณนั้นถ้าเอ่อถ้าคิดเป็นห่อนะคะก็ตกที่ ห่อประมาณห้าสิบแปดเซนนะคะไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งยูโรนะคะห้าสิบแปดเซนนะคะแต่ก่อนรู้สึกจะสี่สิบห้าเซนนะคะเขาขายตามร้านทั่วไปนะคะที่เป็นขายปลีกนะคะแล้วเสร็จแล้วก็มันก็จะขึ้นนะคะช่วงนี้อาหารทุกอย่างขึ้นหมดนะคะก็ช่วยได้นะคะอยู่ต่างประเทศนะคะก็ มาม่าก็คือก๋วยเตี๋ยวนั่นเองนะคะแต่อยู่เมืองไทยไม่เอาเข้าปากเลยนะคะโอเคนะคะลาไปแล้วนะคะเอามาม่ามาให้ดูกันนะคะบ๊ายบายค่ะ ไปจัดมาม่าก่อนนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ